ตำนานจูบกโกะต้นไม้กระหายเลือด แต่เดิมจูบกโกะคือต้นไม้ธรรมดาธรรมดาต้นหนึ่ง แต่มันต้องกลายเป็นต้นไม้ปีศาจกระหายเลือดก็เพราะสงคราม การสู้รบฆ่าฟันกันทำให้มีคนตายมากมาย สมรภูมิรบอาบไปด้วยเลือด ต้นไม้ที่ยืนตระหง่านอยู่บริเวณนั้น จากที่เคยดูดน้ำบริสุทธิ์จากแหล่งน้ำใต้ดิน กลับต้องมาดูดเลือดที่ไหลแทนน้ำซึมเข้าสู่รากแทน มันดูดเข้าไปในปริมาณมากจนถึงขั้นเสพติด เมื่อเลือดของเหล่านักรบหมด มันจึงกลายเป็นต้นไม้กระหายเลือด คอยสูบเลือดของคนเป็นๆ เวลาเดินเข้าไปในสถานที่ที่เคยเป็นสมรภูมิรบ ให้ระวังต้นไม้ใหญ่อายุมากเอาไว้ให้ดีๆ หากมีคนที่ไม่รู้เดินเข้าไป มันจะใช้รากของมันจับตัวไว้และใช้รากแทงเข้าไปในเนื้อหนังของเหยื่อ และสูบเลือดจนหมดตัว ว่ากันว่าถ้าต้องการรู้ว่าต้นไม้ต้นไหนเป็นจูบกโกะ ก็แค่เอาของมีคมกรีดลำต้น ถ้ามีเลือดไหลออกมา นั่นแหละ จูบกโกะแน่นอน